สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ คลิปนี้พามาดูรถดั้มหน่อยนะ คันนี้เลย FC ฝากขายครับ รุ่นอะไรเนี่ย FC ฝากขาย บอกให้ผมมาดูแล้วก็ให้ตีราคาเลยนะ ขายเป็นคัน หรือว่าจะแยกอะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ มาจอดซ่อมครับ แต่ก็ยังไม่ได้ซ่อมสักทีนะ คัสซีของอะไร เดี๋ยวดูรอบๆ คันก่อนเนาะ เป็นหกล้อดั้มนะ นี่เขาถอดมาแล้ว กันชน กระบะมันน่าจะผุครับ แล้วแกเอามาซ่อมนะ เฟืองท้ายฮีโน่ครับ เสื้อเพลาใหญ่อยู่นะครับ แหนบก็สวย คัสซี คัสซีไม่มีผุครับ คัสซีใช้ได้ครับ ไม่มีผุ ขายตามสภาพจะได้ไหมเนี่ย พอจะได้สักเท่าไหร่ เฟืองท้ายก็ซียังดีครับ สวยนะ คานหน้าเป็น6น็อตแล้ว ชุดดำเจ้าของรถบอกว่าใช้ได้อยู่นะครับ ตอนแรกก็ขับได้นะ แล้วมาจอดไว้นานครับ จอดที่อู่นะครับ ก็ว่าจะให้ซ่อมนะ ซ่อมเครื่องแล้วก็ซ่อมกระบะนะครับ กระบะ น่าจะเอามาปูพื้นใหม่แล้วก็ คือซ่อมบำรุงให้มันใช้ได้นะ แต่ทีนี้ก็ ทางอู่ไม่ทำให้สักทีครับ แกก็เลยให้ผมมาดูนะ มาดูมาตีราคา ให้ผมขายให้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะตียังไงนะ แกบอกแยกขายก็ได้ครับ แกบอกว่าขายทั้งคันก็ได้ แล้วก็ หรือว่าจะตัดขายก็ได้นะ ผมก็ตีไม่ถูกแล้วมาเจอสภาพแบบนี้ เพื่อนๆว่ายังไงครับ พอจะขายได้ประมาณเท่าไหร่ หรือว่าจะแยกขายเครื่องเกียร์ชุดกระบะดำ มีเล่มอยู่นะ เจ้าของบอกมีเล่มอยู่ครับ แกกำลังหาให้อยู่ ผมหาเลขซียังไม่เจอครับ อยู่ตรงไหน แต่ก็ซีสวยนะ ไม่มีร้าวไม่มีผุนะครับ ก็ซีสวยอยู่ หรือว่าจะลากกลับบ้านดี เอาไปไว้ที่บ้านผมเลย ใครสนใจจะได้มาดูที่บ้านเนาะ คลิปนี้ก็ขอคำแนะนำหน่อยครับผมชุดดำใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าลากกลับก็ต้องไปเช็คเครื่องนะว่าเครื่องมันเป็นอะไร ยังสตาร์ทติดไหม อันนี้เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ น่าจะเอามาจอดไว้ท่านี้เลยนะ เปิดหัวได้แล้วครับ เจอแล้วเลขซี เป็นของ KM 545 ครับ -10675 เป็นคัสซี KM ครับ เครื่อง WOCD ครับ WOCD-A12466 เป็นเครื่องฮีโน่ครับ ตัวนี้น่าจะ 120 แรงนะ น้ำมันเครื่องอยู่ไหม น้ำมันเครื่องไม่เหลือเลย ไม่มีน้ำมันเครื่องเลยครับ เจ้าของรถว่าแกเอามาซ่อมนะครับ เอามาซ่อมเครื่องด้วย ซ่อมพวกกระบะด้วยนะครับ ให้มันใช้งานได้นะ แล้วก็เอามาจอดไว้ที่อู่นานแล้ว น้ำมันเครื่องไม่เหลือเลยครับ ไม่แน่ใจว่ายังหมุนได้อยู่หรือเปล่า เอานะ มันต้องเอาประแจบล็อกมาหมุนดูครับ เช็คดูว่าเครื่องยังใช้ได้ไหม หม้อน้ำก็น่าจะแห้งแล้ว เครื่อง WOCD คัสซีของ KM ครับ มีทะเบียน มีเล่มนะครับ แล้วก็ชุดกระบะดำก็ใช้ได้นะ เฟืองท้ายของฮีโน่ครับ ชุดแหนบชุดอะไรก็ยังดีนะ เนี่ย ใครสนใจก็ลองติดต่อมาดูครับนะ ให้เท่าไหร่ มาเจอสภาพแบบนี้ผมก็ตีไม่ถูกเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าเครื่องยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ เครื่องเกียร์ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า แต่ชุดดำน่าจะใช้ได้อยู่แล้วครับ หลักๆก็เครื่องเกียร์ คัสซีก็ไม่มีปัญหาครับ คานหน้าเสื้อเพลาหลังก็ใช้ได้อยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหานะ หลักๆก็เครื่องเกียร์นี่แหละ ไม่รู้ว่ามันยังสตาร์ทติดอยู่ไหม ก็สภาพประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะยังไม่ได้ตีราคานะ เดี๋ยวต้องโทรไปหาเจ้าของรถอีกทีหนึ่งครับ ว่าเขาจะขายเท่าไหร่ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ